ละว่าสีสีมือนี้แม่นมือสันวันเดวันดิถีอมุตตโศกโตกันนี้แม่นโตกไม่จันขันอันนี้แม่นขันไม่แก้วปุณณตกแต่งแล้วพอพามย่อมาขย่อมาย่อมา พามเดาดาหมดถูกจังสินภาสังไม่มามีทางนำมาขันมาแก้วปุณณตกแต่งแล้วปัจจุบันสรรพสันมีทุกสิ่งสร้างมามิงแหลงวัวควายผ้าสูตรขวัญและเส้นได้ทำเป็นฝ่ายผูกมาสี ไฟเส้นดีได้มาจากอากาศพระอินทาธิราชได้เราประทานมา สู่ขวัญนางน้อยนาเดียละดาดบ่อยเงินทองทั้งเขาของไหลหลากบ่อึดบ่อยากมีมามีผู้ป่าปิ้งจีทุกถวนเทียนั้นตังทั้งทหารฟงอามาตย์ทั้งนักปราชญ์และเมธี สิ่งใดดีได้จัดแจงได้ตกแต่งหมดทุกอันละมีหลายแนวและควรราคาเสียเอิญขวัญหานางนาดลาพญาเจ้าให้เต้ามา เราว่ามาเยขวัญเอ้ โอ้ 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 มาเยอะขันขวัญเอ้ ขวัญแพ้และขวัญเสือหมดเล่า
เด็กน้อยคู่มื้อนี่มันบ่คือเก่ามันเต้นดาเต้นแดง
โอ้ยมันก็อยู่นำ YouTube นั่นล่ะชิว เต้นดอเต้นดองนั่นล่ะ
ว่า เฮ้ย
มันพักเดียวกัน
อยู่ไสกันอยู่วัดอยู่ว่าก็เต้น
บ่ได้เลือกหมองเต้น
เออเต้นขวบเต้นหงายไปทั่วที่
อืม
ไปที่แล้ว
มันนำมันเบิ่งนำโทรศัพท์เนาะ
อืม
บอกเรียกยายจอย
หูเฒ่าผู้โอดอกคู่มือนี่
เออ
ไม่เห็นว่าล่ะหลวงตาสำลีแล้วอ่ะ
อืม
เจ้าเนี่ยมันเต้นคักเนาะ โอ้ล่ะมาเต้นนั่นเลย มันก่อนได้มาได้เต้นในธรณี โอ้มันยายสาบ่เนาะ
อืมโอ้ย
โอ้สูฟังเพลงหยังพุ่นล่ะล่ะ
ฟังเพลงหยังก็ได้ตัว
แน่นอนทุกมื้อมันสิได้เรียกหยังมันมีแต่ม่วนกับเล่นมาซั่นตัวแม่ใหญ่เอ้ย
ทำไมของเขาไม่เป็น ไม่ อาจารย์สั่งเราจะบอกยังไหว
เด็กน้อยทุกมื้อมันบ่รู้จัก
โอ้
เออ
แม่เนาะ
ทันสมัยเขาสมัยของเขา
มันบ่ได้เว้าดีๆเนาะ เขาให้เว้า
ว่า
ค่ะ
ไปงานเกษียณน้าตุ๋ม
ว่าจั่งใดเกาะ เอ้ย
วันปลดเกษียณน้าตุ๋ม
โอ้ย
ครูตุ๋ม
ลงมือติซั่น
ไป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 
ครูตุ๋มก็เฒ่าแล้วเนาะ
นี่เว้านะ
พ่อบ่เกษียณเนาะ หมู่เฮาก็นั่งนอนไก่ฟังนั่งไก่หวยคือกันล่ะ
เออเจ้าเว้าเจ้าเว้าแน่
ห่วย <laughs> ไป นั่งดีล่ะนั่งก่อนอี
ละว่า สีมือนี้แม่นมือสันวันเดวันดิถีอมุตตโศกโตกันนี้แม่นโตกไม่จันขันอันนี้แม่นขันไม่แก้วปุณณตกแต่งแล้วพอพามย่อมาขย่อมาย่อมา พามเดาดาหมดถูกจังสินภาสังไม่มามีทางนำมาขันมาแก้วปุณณตกแต่งแล้วปัจจุบันสรรพสันมีทุกสิ่งสร้างมามิงและงัวควายผ้าสูตรขวัญและเส้นได้ทำเป็นฝ่ายผูกมาสี ไฟเส้นดีได้มาจากอากาศพระอินทาธิราช
โอ้ยมันคือบ่ฮู้ กบกระแสนไปหอดกันเลยเด้
ขอออกตัวก่อนว่าเมื่อคืนนี้ อาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ไม่ค่อยสบายเต็มที่
เราเดินยังมีลูกศิษย์
นอกจากนั้นก็ไม่ค่อยได้เจ็บได้ป่วยแต่ว่า
มาเยอะขันขวัญเอ่ย ขวัญแพ้และขวัญเสือหมดเล่าเครือหอดสินนง ขวัญที่นอนหมอนมงให้มาพร้อมพำชื่นขวัญนั่งเดินนั่งใหญ่ขวัญไก่หมดทุกไฟขวัญนั่งใหญ่ยังขวมเขากวางให้ลวงมาขวัญตาและขวัญเท่าหมดเล่าคิงหอดป้องแข็งขวัญทุกแห่งไหลล้อมกะลมตองดอกห้องหลังแล ขวัญดังและขวัญหน้าขวัญตาและขวัญปากขวัญเจ้าภาคภาคเขาเขาแก้วให้ลวงมา ขวัญเจ้าชนละท่าให้น้ำหาลูกอ่อนขวัญเจ้าลมฟาดก้อนไก่หินลานแผ่นพาลาน
เฮ็ดหยังไงลูก
ไปเล่นไพศาลแก่หมูคางขวัญเจ้ายานหมูสางกะหลงทิมกะตามันขวัญเจ้าเดินพันภายไปมา น้อยตัว ขวัญเจ้านอน
วิธีนวดจับเส้น
คือได้เบิ่ง
เขาว่าถ้านวดเก่ง สิได้เงินหลายๆ ไปซอยอีแม่
มีผู้นวดเก่งอยู่ได้ล่ะบ้านเฮา
ไผล่ะ
แม่ยายดาน
เป็นหยังล่ะแม่ใหญ่
เจ็บแขนพันพื้น สิไปไสล่ะ
หนูอยากนวดเก่ง มาให้แม่ใหญ่สอนนวด
เป็นอยู่บ่ สิไปไสล่ะ มาลองเบิ่ง เป็นบ่ บีบลงไปแต่ไหล่พี้ เออ บีบลงไป นำลงไปสันพุ้นล่ะ ขีด เออ ขีดจั่งซั่นละ เออ ขีดข้างนี้ ขีดข้างนี้นำ บีบลงไปฮอดแอว เออ
ฟังเธอ โปรดจงฟังเรื่องราวของเรา ฟังหน่อย มันคงดีไม่น้อยจะเอา เรื่องเล่านั้นเรื่องที่เราฝันว่าแม้มันจะสิ้นหวังเรา